เออ อย่าตีข่อย
ตีแห้งเราเทนเลยคักๆลูก
ป้าโต
อีแม่แอบกูเอิ้นมันน่ะ
เต้นขาใหญ่เลยสู
มาดิพี่น้อง
เอ อ
มันมาตีผู้นั่น
สุตีกูให้ตายซะปะ
มันมาตีผู้นั่นผู้นี่อยู่นี่นะ
น้อง หยุด
อีน้อยค่ะมึงตีกูมา
ฮะ
สุดหนึ่ง อย่าไปเลย
หนูบอกกินหนูก็บอกให้กินอีกหนูบอกสนับสนุน
ไปเลย
พี่ทิ้งก่อสร้างอันคอหาม
<laughs> พี่น้องมันธรรมะธรรมโมแล้วพี่น้อง เออ โอ้ย
โอ้มันสัมปะขัวอีกบ่
ยายจอย มื้อนี้มีพี่น้องมาได้นี่เนาะ3 4 5 6 7 8 9 ป้าที่โทอบอุ่นอีกแล้วพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
เอ อมีแหละมื้อนี้ ขอบคุณอีกแล้วมื้อนี้
คุณอาโหลดนี่อันยับเขาอีกเป็นยังนูว่าโหลดครับคุณ
แล้วแต่ลูกอีน้อยมึงจัดการโลด
เอออันนี้ขมา
แค่กว่าไปจูดได้โหลดมึงนี่
ยายจอย ยายจอยพี่ โอ้ ใส่ลูกสาว ใส่ลูกสาวล่ะ สิน่ะมึงดูพี่น้องเอ้ยมึงเบิ่งดาวแล้วจังฮู้ ใส่ลูกสาวล่ะก็สิปรับโลดใส่ลูกสาวล่ะ
ใช้ลูกสลาซี่ไหม
สิไหมใส่ลูกสาวล่ะ
นภา นภา นภายังนภา
อย่าทางน้ำ
เอ๊ะ บ่จักจากหอมบ่จักจากสิ
แทงเขาเนี่ย
โอ้
เบิ่งร้อย
เอ้ยสั่งเด้ <coughs> อิหยัง
มาอะไร
มันมาแล้วมันไหลตีผู้นั้นผู้นี้จนแดงหมดละก้นกูนี่
ยังเลยอะไรดีไปเลย โอ้ย
อิหยังก็สู้
ของแล่นให้มาเฮาอยู่
โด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  มันเห่าอีน้อย ยายจอยยายจอย
มาพี่มาพี่มาพี่มาหอมแก้มกันก่อนมาหนึ่ง
วันนี้เอาเงินมามอบให้บ่าวดาวยายจอยพี่น้องเงินพี่น้อยเนาะเพิ่นผากไว้
หอมแก้มมาหนึ่งมาหนึ่ง มาหนึ่งหอมแก้มมาหนึ่ง
มา
ของมึงน่ะก็ผาดอยู่กับสา
จัดงานทำบุญเนาะนำพ่อบ่าวดาววันที่4พี่น้องเอ้ย
มาเอา
เฮ้ยมาจูบปากกูเลย
สบายดีบ่แม่นเด้อตัวนี้
หาอย่างนี้ไม่มาจูบปากเลย มันแพงเจ้าแพงบ่
เอาดาวเอ้ย
แพงแพง
พี่น้อยเพิ่นผากเงินซอย
สาธุเด้อ
อ่ะ
มามามาหอมแก้มกันก่อน
เพิ่นมาเพิ่นก็บ่ได้ไปทางใดอากาศร้อน
เด้อ
อยู่ดีมีแห้งให้ร่ำให้รวย FC ทุกคนทุกท่าน
แพงผู้นั่นแพงผู้นี้
สาธุบุญเด้อพี่
เอาอีกทางนี้ทางนี้ทางนี้ก่อน
แก้มก่อนห้องแก้ม
ทางนี้ก่อนทางนี้ก่อนโอ้ยหอมขังเดียวก็ไปแต่กะเจเลย
พี่พี่เอาห้องอีกครั้งหนึ่งลูก
พี่หอมแก้มขัง
พี่น้องเต็มงานเลยวันนี้พี่น้องเอ้ยเริ่มแล้ววันนี้วันที่ 31 ซื้อเลขลาวก็บ่ถูกซ้ำ
อีกหน้าผากอีกบาหนึ่ง ยังบาหนึ่ง
เมื่อตั้งหลายร้อยซื้อเลขลาวก็บ่ถูกซ้ำโอ้ย
หอมแก้มก่อน
นี่ห้องแก้วลูก นี่ลูกสาวคนใหญ่นี่ลูกสาวกกนี่
นี่ร้านนี่ร้านนี่
น่ะน่ะ ถามดูหาใส่ลูกสาวหล่ะ
ใช่ลูกสาวหล่าได้ลูก
ลูกสาวหลาเด้
ยังวนน้ำกระแจอยู่
ชาหัวก็จนบ่ได้วีนี่ เอา
ตาอ้อย
เขาห้องขึ้นมาเทิงเลย
ตาอ้อยได้อยุจักจานให้ก็คอยให้เจ้าสั่ง
มันบ่เห็นมันครับ
นอนขึ้นนี่พันอยู่บ่
เท่ากูอยากได้ก็ยังบ่ได้
รับบ่ขึ้นจะแจ้ง
แจ้งยังบูฮูมือ
เขาอีเดือน
พ่อก็แจ้งลูกคุณลูกพ่อก็ลูกบ้าน
อันนี้100โตต่อ80 บาท
ลงมา
โอ้แม่ผักไฮโลกับมาพี่น้อง3-4คนเนาะ <coughs> เจหนวดกันยังกอดผู้บ่าวน้อยอยู่สิออกมานำลังว่าซั่น เอาช่างได้มาหอมแก้มนะ
เออ
เป็นตาสั่ง
มาหุ่งบางลายๆหน่วยหนึ่งน่าจะสอบ
แม่มันจะดัง
อาเค็ม ได้ท้องหมากมาให้เอื้อยใช่ป่ะนั่นน่ะ
ทุ่งน้อยเพิ่นอันนี้นะ
ใช้ลูกสาวกกที่
ทุ่งน้อยเชิญตัวนี้นะ
อันนี้ก็แม่นเด้อเฮ้ย
แม่นเบิด
สี่ไปแล้วหูจักแต่ลูก
ใช้ลูกสาวกกเอาไหมใช้ลูกสาวกกนะเอาไหม
อยากไปน้ำเขา
ใช้ลูกสาวกกรู้จักบ่สิเบิ่งใช้ลูกสาวกก
มือนั่นเนี่ยจิพันกันคู่น่ะเฮ้ย
ใช้ลูกสาวกกนะรู้จักบ่
อืม อืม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 สิเอา
ของหญ้าเทนอันนี้
เอาช่างเด้
ก็แม่ข้างได้ห้องแก้มก่อนไหม
หอมเฮาเลยเด้มันนี่เทื่อหนึ่งเฮ้ยเอามาหอมเฮา
เอาห้องแก้มก็แม่ข้างได้
อันนี้ให้เบิ่งอีก
สาวมานอนเป็นหมู่
โอ้พี่น้องเอ้ยมื้อนี้คึกคืนเนาะเริ่มคึกคืนแล้วได้พี่น้องเอ้ย
พี่พวกมันก็หลอกได้แค่คืนเลย
เริ่มคึกคืน
ของแม่เจ้าบ่นี่นะ
มื้อเอิญเฮาจังสิไปแผ่หายมื้อนี้มันค่ำยี่สิเข้ามาแล้วมันค่ำ
ได้แค่เพื่อน
ยังบ่ทันได้จักเฮือน
มันอยากป่อนโชคบอกว่าป่อนบ่ได้
<laughs>
ไปเลยเด้อคนนะ มาเที่ยวดงหมอนี่
มาให้หอมแน่ให้หอมแน่ มามาให้ย่าหอมแน่มา
แพงไปแน่นี่แพงไปแน่
โถโถโถ จะแม่นฮู้จักโอ้ยมันบ่ออกบ่ได้ มาพี่หอมแก้มมาหอมแก้มข่อยพี่
ไปเร็ว
เอามา เอายังบ่นี่
แพงไปแล้วสาวนะ
เออ
โอ้ยหัวอีกแล้วจุกบ่เทิง
แล้วใช้ลูกสาวหลาน
พี่หอมแก้มลูกสาวหลาพี่
เอา
ข้างนี้ข้างนี้
ขอเงินพ่อพร้อมแล้วแหละ
ขอเงิน
เด่นน่ะ อิหยังแหละจะมาหูจักแท้เลย
ขอเงินพ่อ
มึงดูพี่น้อง
ลูกมีหยังเอา
มันมีหยังลูก
ขอเงิน
โอ้ยมึงดูพี่น้องเลย
ขอเงินเออ
เดี๋ยวใส่ลูกสาวหลาน่ะสิสิ สิน่ะพี่มาได้ซะ สี่น่ะมือนะมือ
ได้ฮะชอบกระเป๋าน่ะ
อิหยังลูกเฮ้ยเฮ้ย ถุงโทรศัพท์ มันเหลื่อมตา ถูกป้าตั้งแล้วมึงดูน่ะ ไว้ว่าคัก
เนยรับชาโลด
ถูก
ตู้กระห่มเลย
บ่ได้สอพี่น้องเอ้ยเริ่มคึกคืนอีกแล้ว เรียกกระจบงานกับผู้ใดพี่น้องที่สี่นักทาน บ่กูละว่าน้อง โอ้บ่ได้ผักเลย
ไม่ไงซ้อนก็บ่เห็นมื้อนี่
ยังมานำลังบ่หรือจังใด หรือบ่ได้มา
กูเรามักแข้ง
เออ กินข้าวแลงกันยังกะสุ กินข้าวแลงกันยัง
อีน่าชาไปแล้วก็นอน
เออ เออเออ
เอามันไปจ้ะ
อ่ะห้องแก้มพอได้ไหม ได้ปะ ได้ปะ ห้องแก้มพอแน่ แพงพอได้ไหม
แพงยาสักแพงยา
แพงยาไว้แพงยา
เมื่อคืนนี้บ่สุหนาวแห้งพักกันเข้าในเฮือนเบิดบ่
แพงยา
เออเออเออโอ้
แพงพอได้ไหม
ไป
โว้ย ไปหอมบ่ใหญ่อ่อยวู้
ถ้าเราเที่ยวห้อง
ผมดูหอมแล้วบนหัว บ่สุเขานอนในเฮือนเบิดบ่คืนนี่นะ
ว่าย
เอ้าเฮากับแม่อ้ายนอนในนอกนะเด็กมาแล้วมันล่มแห้งเพิ่นไปปลุกไขประตูเขานอนในเฮือน
เขาว่าเขาด้านในไม่อาย
บ่เขาเฮ้ยเขานะฮะ ออกเมื่อคืนนี่นะ บ่ยอมเขา
แกทำหน่อยบ่นี่
ป้าพี่น้องเอ้ย แตกสุดๆ
เล่นกว่าลึกมาตามโดนบักละลายหน่วย
สู้คือได้ผลใบสองใบสู้
สองใบไม่เท่า มีแต่ใบละแสนงานนาชิบออก
กูเบิ่งหนามึงกูเบิ่งหนามึง
หนาเท่าเรืองไม่เท่า
มาเอาเนี่ย
มานำกัน
พี่น้อง
กูนี่บักโก
นี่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 
เออเดี๋ยวทีมงานหาเงินกันคืนน่ะบ่ได้อยู่บ่ได้นอนกลางเว้นกับพ่อกลางเว้น
เอาเว้นไปหาจักรจันทร์
โพดนะสู้
มาแข่งกันมาดิหนาวหนา
กูนี่นะโกโก้กู
เอาเฮียงกันด้วยฮะ
ผู้นี้เรื่อง
กูนั่นเรื่องกูนี่โกโก้
ผู้นี้นะครับกลางคืนนะสิตก
<laughs>
โบแลตาหล่นมาตอบใส่มาก
เอาไปเลยเด้เพื่อนหนาสดเพื่อนเห็นหนาสดกัน ไปค่ะจัดไปหามื้อน่ะ
อืม
ยังไม่เท่านี่เด้บ่เห็นหน้าสุด
ไผ
จำเขา
ไผ
ทำบ่ได้เว้ย
แพ้ไผ
มื้ออื่นนี่แม่เขาเมื่อ เออแพ้เอง
บ่ใช้สายไว้ผู้นี้
ท่านอาบน้ำได้
มันมามันได้เงินเหรียญไฮโลพี่น้องเอ้ย
บ่เอาเขา โทรเขาจะมานอนน้ำเพราะมันบ่
โอ้ ลูกทีมก็ได้
หาเงินได้ไหม อย่าให้ปล่อยให้เวลามันหมุนไปซื่อ
มันสิเบิร์ดก่อนแจ้งว่าไม่เถา
ลำตาลก็มาดู
เอาโฮมบ่ เอาโฮมให้น้องนอนเลยนะ นั่นแล้ว
อะไรไปลงนะแม่สู่
เอามวยคุณเอาไปให้
อันนี้ใบแรกเนาะ เบิ่งใบสองจะเจอใบยังวะ
ก็ได้คนละใบละใบสองใบสามใบพี่น้องไปเอา เออของมึงนั่นแล้วมึงบ่เอากูสิเอา
อยู่สี่ใบเฮ้ย
เบิ่งสิเบิ่งกับเบิ่งไปถือไปยังอีกบัดนี้ ใบสาม
อิจฉาแล้วเนาะดาว
ไอ้เขียนมันยางมาไล่เถื่ออะไรยังบ่ฮออยู่
อย่างมันหลายเถื่ออะไร
ใบสี่
หมอนี่มาตำลังบ่ได้สี่ใบ
เออ ปูบอย
หลายเด้อปูเด้อ
ปูบอย
จงมาให้
ใบเกลือกันยังบ่มี
โต
ป้าเบิ่งหาแนมมาดูหาข้าวแห้งอะไรไหม
แห้งยังบ่น่ะ
แต่ว่าตัวจริงน่ะบ่ได้ขาวปานใดพี่น้องแต่ในกล่องน่ะแห้ง
ตัวในกล้องน่ะแห้งมาตัวยังแหวน
อืมๆตัวเออตัวจริงบ่ปานใดดอก
บ่เอื้อยตัวจริงบ่ปานใดบ่
อืม
เฮาจนว่าเฮาสิจะปลาแล้วคะแนวนี่วะ
บ่มันงามเลยแหละ
เฮาหลุดเป็นยังแหวนมึงแฮงนี่ถือแสงโคมมา
ถึกแสงไฟน่ะมันอาดมันตอบ ที่จริงน่ะบ่อันนั้น ป้าพี่น้องเอ้ยคือคืนขนาด งานนั้นเพื่อนบ่าวบอยเขาได้ผู้ละ200,000 200,000พี่น้อง ได้เกือบทุกคนเนาะ200,000 200,000วันนี้ก็เอา เงินมามอบให้บ่าวดาวเนาะของ พี่น้อย ทางเทพเนาะเพิ่นขึ้นมาเพิ่นก็บ่ได้ไปทางใด มาทำบุญนะแม่บ่าวบอยพ่อบ่าวบอยแล้วก็ ใส่บาตรแล้วก็เมื่อเนาะพี่น้อง มาส่งเพิ่น วันนี้ก็ได้ออกมา เป็นเพื่อนเป็นหมู่พี่น้องจนพู้นแหละ ยันฮอดมื้ออันสังฆทานพระเขาพู้นแหละพี่น้องวันที่4เนาะมื้อนี้ก็ที่31มื้ออื่นก็ที่1ก็เลขไทยพี่น้องจ้า กินยังอะลูก
โอ้ยที่เสียเลยมาเธอเที่ยวที่เสีย
เอาไปอยู่มาไงเขาก็ซื้อเมื่อน่ะ
มาแหง
บ่ที่เสียนะมันว่างอย่างนี้นะเด้
ในท้องเดียวกันแล้วหมาแหง
พอไอเมย์แล้วมาเที่ยวเลยซื้อว่ะ
เอ็งเห็นที่เสียจองมา
เออก็สิเสีย
ยามาผมไปใส่ เขามาอีกแล้ว เขามา ขอให้ง่ายพวกเลยขออีก
มาเอ้ย เนื้อมาแพงไปเนี่ยกว่า
มันเช้าคนมาดมรถเนาะ
อ๋อเมียเต้นมาเมียเต้นมา
แพงอย่าเต้นนะกว่าแพงอย่าเต้นนะ
นี่นี่นี่
แพงอย่าเต้นนะ
โอ้
อีกเบื้องนึงอีกเบื้องนึง
ได้นะได้หัน
อืม
เปลี่ยนเอา ไปนะแม่ดินนะ
ฮะ
ดินนะแม่
บ่ได้มีเงินเว้าหลาย
ถือเลขก็ถือเนาะ
ถือเลขซื้อเลขก็เป็นหนี้เขาอยู่นี่เนาะบ่ทันได้จ่ายฮะ
เลขของหยัง
เฮ้ยมึงซื้อ74มันออก47
แม่น
คือบอกครับซื้อเลขนะพ่อ
ซื้อเลขกวง
แม่นเฮ้ยโอ้ยกูเจ็บเด้มึง
เลขต้องครับ
ซื้อ66ออก55
ซื้อ6ออก55ใช่ไหม
ซื้อ
หาแต่ว่า
ซื้อเลขหน้า66พอออก55
เจ็บ
เฮ้ยปีบอก
เจ็บตับ กูเบิดตั้งว่าเท่าได้100 บาท
ซื้อเลยซื้อกลับโลด
จุก
แม่กูจะเป็นลม
สิเล่นไฮโลก็มีเงินซ้ำนี่
ก็หาสี่
พี่น้องเอ้ยเทียนบาบอยมันฟันมาพญานาคคู่หนึ่งนะ
เฮ้ยอย่าจม
พญานาคน่ะ66กูไปออก
สายแดก
55
อย่าจมแล้วอย่ายืม1,000นะ
เอามาลงดูติดมา
ที่เป็นลมเนี่ยว่าครับเป็นหนี้เขาหลายร้อยดีเด้นี่นะ
เลข
เป็นหนี้เขาห่วย400-500ผู้ใดเนี่ย
ผู้เห็นนะ
เออ
มาบอกว่าตะกี้ใจแท้
ใจยังวะ
ได้อยู่เลยเนาะ
เอออยากได้ห้องแนวบ่เคยผู้บ่เคยพันก็ผู้บ่เคยพันพันเนาะ
มันมาคอยอยู่นะนะห้างออกภาษาพญาสิป้ายพญานาคนะ
กูคามมาดิ
มันก็ค้ามไหน
ข้าว
หนาห่านแล้วก็ค้ำน้อยๆนะ
เออจะใส่นะบ่
มันออกภาษาจะสิไป
มันบอกเลขบอกแล้วที่จะบอกกลับเอา มันกลับถือได้ห่ะ
คอยน่ะซื้ออัน46บางวันออกพรรษาก็คิดว่าเสือบอก47
เบิดระเบิดเล่น
เป็นลมทำเว้ยเนี่ยเป็นลมนะ
แล้วผลิตละ
ไปนั่งเทิงพุ่นลูกมันจังบังผ้าห่มไปไปอยู่เที่ยงมันหนาวได้ ไปมากเอาลูกสาวมาเป็นหมู่พี่น้องย่านเนาะเมื่อผู้เดียวมาผู้เดียวก็ได้